ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Jamemie James
Jamemie James
เอาล่ะครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เคยคิดที่จะทำมันมาก่อนตั้งแต่มัธยมเนาะนี่ขึ้นมหาลัยแล้วเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะได้ใช้บ่อยเท่าที่เราเรียนอยู่มัธยมก็คือ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะเป็นพัสดุพวก ลิ้นชักวางเครื่องเขียน พวกกล่องวางเครื่องเขียน พวกคอนโดวางเครื่องเขียนต่างๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราซื้ออะไรมากันบ้างนะคะทุกคนก็อย่างแรกเลยทุกคนที่เราสั่งมา อันนี้เป็นผ้าปูโต๊ะนะครับทุกคนนี้เป็นผ้าปูโต๊ะเนาะผ้าปูโต๊ะนี้ก็คือ เราสั่งมา2สีก็คือสั่งสีชมพูกับสีออกฟ้าๆเนาะที่เราสั่งมา2ผืนเพราะว่า เราอ่ะผืนหนึ่งอ่ะเราจะเอาไปคลุมอีกโต๊ะนึงที่เป็นโต๊ะที่แบบว่าเราไปวางกระป๋องเป๊ปซี่แบ็คพิงค์เนาะแล้วก็ผืนหนึ่งเราก็จะมาเอามาคลุมโต๊ะเครื่องเขียนของเราทุกคนนี่แกะออกมาแล้วทุกคนแผ่นแผ่นแผ่นอ่ะไม่ออกจ้ะ แผ่นแผ่นแผ่นทุกคน สีชมพูน่ารักมากสีฟ้าไม่ออกฟ้าเลยจ้ะ ออกเขียวเลยซ้ำเนี่ยทุกคน <laughs> แต่สวยน่ารักมากครับทุกคนอันนี้เราจำไม่ได้ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่แต่ว่าก็ถูกอยู่เดี๋ยวเราจะแปะ ของที่เราสั่งมาให้ไว้ให้ดูให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าเราสั่งมาจากร้านไหนราคาเท่าไหร่นะครับไปทุกคนชิ้นต่อไปอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นคอนโดอันนี้เป็นคอนโดปากกาทุกคนคือเราไม่เคยคิดอยากจะมีเลยอะแบบอยู่เราก็แบบอารมณ์ไหนไม่รู้เราแบบเฮ้ยอยากมีโต๊ะแบบจัดโต๊ะเครื่องเขียนตัวเองแบบจริงจังบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ หาซื้อของทาง Shopee เลยในคืนนั้นอะไรอย่างงี้ <laughs> เราก็เลยเหมือนคนบ้าเลยทุกคน อุ้ยนางห่อมาดีนะเขาห่อมา2ชั้นน่ะเขาห่อมาให้เรา2ชั้นน่ะปังมากทุกคน ไปแกะดูข้างในต่อ อุ้ยไม่ต้องแกะหรือต้องแกะ แกะ อุ้ยห่อมาดีมาก1 2 3อุ้ยทุกคนอันนี้เป็นคอนโดปากกานะคะเราสั่งมาทั้งหมด3อันเนาะ1 2 3ไม่รู้ว่าเราสั่งมาทำไมเยอะแยะทุกคนไปต่อไปอันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับเราเห็นแบบ ที่เราดูคลิปเครื่องเขียนเนาะก็เห็นแบบเขามีสติกเกอร์เอาไว้แปะแบบพวกชั้นเครื่องเขียนเนาะที่เอาไว้วางเครื่องเขียนเราก็เลยสั่งมาบ้างแล้วแบบน้องน่ารักมากน่ารักไม่พอคือราคาถูกด้วยทุกคน คัตเตอร์คมมาก ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันจริงๆเราสั่งสติกเกอร์มา2ร้านนะครับแต่ว่าอีกร้านนึงคือยังมาไม่ถึงอ่ะแต่ว่าเราอดใจไม่ไหวกับการรีวิวแล้วเราแบบเราอยากมาจัดโต๊ะเครื่องเขียนแล้วเราก็เลยไม่รอร้านนั้นแล้วเราก็มาร้านนี้เลยทุกคนดูสติกเกอร์จากร้านเนี้ยน่ารักมากทุกคนเราสั่งมาทุกคนอยากอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าเราสั่งลายอะไรมาบ้างเนาะทุกคนแต่ว่าถูกมากทุกคนสติกเกอร์ร้านนี้อ่ะ แบบถูกจริง บางอันแบบ4 บาทอย่างเงี้ยถูกสุดเลยนะเราซื้อแพงสุดอันนี้ก็10 บาทอะทุกคนแผ่นหนึ่งอะ น้องแบบน่ารักมากทุกคน หุยน่ารักอะทุกคน น่ารักมากนี่อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับตัวหมีสีเหลืองที่เราสั่งไปเนาะเป็นสวีทจริงๆเขาอะมีหลายสีมากแต่ว่าเราอะสั่งมา3สีก็คือสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูนะครับเอาสีน้ำเงินหันหลังนี่เราสั่งมา3สีนะครับอันนี้เป็นลายน้องแกะแล้วก็น้องหมีนะครับน่ารักมากแล้วก็อันนี้อุ้ยน้องหมีอันนี้น้องหมีน่ารักมากเลยทุกคนนี่เป็นน้องหมีโทนสีน้ำเงินนะครับเราจำได้ว่าเราสั่งมา2โทนเนาะนี่ไงอีกโทนหนึ่งเป็นสีแดงนี่นางมี2โทนเนาะมีสีน้ำเงินกับสีแดงเนาะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นตัวอักษรเป็นตัวแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษเนาะน่ารักมากเอามาไว้แปะเป็นชื่อเราเนาะทุกคน แล้วก็เอ้ยอันนี้เป็นน้องหมีน่ารักมากเลยทุกคนน่ารักมากเอาไว้แปะเนาะไว้แปะแบบลิ้นชักของเราเนาะแล้วก็นี่สติกเกอร์หน้ายิ้มไล่สีเป็นสีรุ้งเลยน่ารักมากครับทุกคน น่ารักมากเลยอะสติกเกอร์อะ เราแบบตอนแรกเราไม่เคย get นะทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายใหญ่ที่สุดของวันนี้ อันนี้จะเป็นลิ้นชักพวกลิ้นชักคอนโดเอ้ยไม่ใช่ลิ้นชัก <laughs> ไม่ใช่ลิ้นชักคอนโดเป็นลิ้นชักเนาะที่เราแบบสั่งมาไว้ใส่พวกเทปพวกปากกาพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนมาเรามาแกะกัน นี่ โอ้คัตเตอร์คมมากทุกคน ว้าวทุกคนเขาทำสติกเกอร์มาให้ด้วยน่ารักมากเฮ้ยนอนน่ารักมากเปิดมาข้างในโอ้โหโอ้ my god ทุกคน เยอะมากใหญ่มากหูลิ้นชักใหญ่ไปปะเนี่ยไอ้ไม่ใช่ลิ้นชักชั้นน่ะ ใหญ่กว่าหน้าเราอ่ะคือตอนแรกเราคิดว่ามันจะอันเล็กเนาะที่เราดูใน YouTube อ่ะคือมันอันเล็กมากแต่เราสั่งมาคือใหญ่มากทุกคนนี่เป็นชิ้นแรกเนาะไปชิ้นต่อไป อันนี้ โอ้ยนี่ลิ้นชัก9ช่องครับทุกคนลิ้นชัก9ช่องน้องน่ารักมากเลย แล้วก็ต่อไป อันนี้ มาในกล่องอันนี้อีกแบบหนึ่งเรามาแกะดูกันว่าข้างในเป็นอะไรเราก็จำไม่ได้เนอะว่าเราสั่งอะไรไปบ้างทุกคน คือเราสั่งมาเยอะมาก ทุกคน เงี้ยเวอร์ ไปครับทุกคน เฮ้ยเป็นลิ้นชักอะน้องน่ารักมาก โอ้ โหเราไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้โอ้โห ทุกคน ทุกคน น้องเป็นชั้นแบบเนี้ยอุ้ย ใหญ่มากทุกคนแล้วดีมาก นี่เนาะจะมีลิ้นชักในนี้เลยนะครับลิ้นชักสองอันเนาะแล้วก็จะมีช่องใส่พวกเครื่องเขียนต่างๆ แล้วก็มีชั้นวางข้างบนเนาะทุกคนเนี่ยก็คือของที่เราสั่งมาจาก Shopee ทั้งหมดนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะมาดูอันนี้กันอุปกรณ์ที่เราซื้อมากันนะครับอุปกรณ์ที่เราซื้อมาอุปกรณ์เครื่องเขียนเราซื้อมาจากร้าน 10 บาทแถวบ้านเรานะครับทุกคนก็คืออยากจะบอกว่าถ้าใครอยากได้เครื่องเขียนถูกๆสวยๆน่ารักน่ารักก็ไปหาดูตามร้าน 10 บาทได้นะครับถ้าใครที่อยู่แถวรังสิตเราจำได้ว่าที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็น่าจะมีนะ แต่ว่าอันนี้เราซื้อที่แถวบ้านเราเนาะนี่ทุกคน อย่างแรกอุ้ยอันนี้เราไม่ได้ซื้อที่ร้าน10 บาทนะ อันนี้เราซื้อที่ Mr. DIY อันนี้เป็นดินสอ 2B นะครับ ราคา 19 บาทเนาะ ได้ดินสอ 6 แท่ง มียางลบ มีกบเหลา มีฝาปิดดินสอให้ด้วย คือได้ดีมากทุกคน ชิ้นที่ต่อไปก็คือ ไฮไลท์ครับทุกคน เราซื้อไฮไลท์มาเยอะมาก นี่ก็ไฮไลท์อีกแล้ว ไฮไลท์นะครับ นี่ก็ไฮไลท์นะครับทุกคนไฮไลท์สวยมากอันนี้น่ารักมากทุกคนเป็นสีแบบสีนมนมเนาะ ต่อไป สีเมจิกทุกคนสีเมจิกสีเมจิกเราซื้อมาเยอะมากทุกคนนี่ก็สีเมจิกนะครับทุกคนเราแบบคือตอนเด็กอ่ะคือเราแบบไม่ได้มีสีเมจิกเยอะขนาดนี้เรายืมแต่ของเพื่อนแบบตอนโตก็เหมือนซื้อมาแก้ปมตัวเองนิดนึงก็เลยแบบซื้อมาเยอะเลยทุกคนนี่นะคะ คือร้าน10 บาทอ่ะเขามีพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนคือแบบว่าเยอะมากทุกคนเยอะแบบเยอะจริง ๆ ทุกคน นี่ค่ะเป็นแม็กนะคะเป็นแม็กจริงๆเราอยากได้แม็กจิ๋วแต่ว่าแม็กจิ๋วร้าน10 บาทเราหาไม่เจอเนาะต่อไปก็จะเป็นอันนี้เราซื้อแยกมาจากเซเว่นนะครับอันนี้ราคา 29 บาท เป็นปากกาแบบ คือตอนเราเรียนอะเราจะใช้สีดำตัดเส้นเนาะหรือแบบเอาไว้เขียนปกสมุดเขียนชื่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ 29 บาทนะครับได้มา 2 สีจากเซเว่นนะครับ คนแล้วก็อันนี้คัตเตอร์เราได้มา 3 อันเลยอีกอันนึงคือเราแกะออกมาใช้แล้ว คือน้องคมมากแล้วน้องแบบ 10 บาทได้ 3 อันเยอะมากทุกคน ต่อไปนะครับ นี่จะเป็นพวกคลิปหนีบแล้วก็เป็นคลิปหนีบกระดาษแล้วก็ที่ปักกระดาษอะไรอย่างนี้นะทุกคนนี่เป็นอย่างนี้เลย 10 บาทได้เยอะมากได้ตั้ง 4 ช่องเนี่ยทุกคน ต่อไปนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นนี่อันนี้เป็นไฮไลท์แบบแท่งนะคะเป็นปากกาแบบปากกาสีแบบแท่งเนาะเป็นไฮไลท์แบบหัวเล็กน่ารักมากทุกคน ต่อไป นี่ปากกา เราซื้อน้อนมาสองแท่งน่ารักมาก อันนี้เป็นน้องปาวานนะครับ แล้วปากกาก็จะมีวิงวิงเนี่ยข้างในอ่ะ สวยมากทุกคน แต่แบบเรากะว่าเราจะไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะเรามีปากกาอย่างอื่นอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็10 บาททุกคน ว้าวฝากระเด็นไปแล้ว <laughs> น่ารักมาก และน้อนเปิดไฟได้ด้วยน่ารักอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปซื้ออีกนะครับทุกคน ต่อไป เป็น Post-it นะคะ Post-it เราได้มาทั้งหมด3อันนะคะอันนี้เป็น Post-it กระดาษสีน้ำตาลนะครับ สวยน่ารักมาก 10 บาท อันนี้ก็จะเป็น Post-it สีฟ้านะคะอุ้ยน้องลายน่ารักมาก อันนี้ก็ลายน่ารัก อันนี้เป็นลายแฮมสเตอร์เนาะ เราซื้อมา เพราะว่าเราก็เลี้ยงแฮมสเตอร์ไง เออ ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะทุกคน ต่อไปจะเป็นเทปนะคะเราจะบอกว่าเทปร้าน10 บาท ตอนแรกเราเห็นเป็นเทปที่แบบว่าไม่น่ารัก แต่พอเราแบบค้นๆดูดีๆอะน้องแบบน่ารักมากทุกคนเราไปเจอเทปน่ารักมามากทุกคน คือแค่ packaging ข้างนอกเขาอะมันก็น่าซื้อแล้วอะทุกคนแล้วแบบอีกอย่างคือราคาถูกมากแค่10 บาทเองทุกคนแล้วดูข้างในคือน้องน่ารักมากทุกคนลายข้างในจะแบบมีหลายแบบมากแล้วก็แบบน่ารักมากทุกคนมีให้เลือกเยอะเลยทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นเทปคู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเทปคู่นะน้องก็น่ารักมากเลยทุกคน เอาล่ะครับทุกคนก็วันนี้จบไปแล้วนะครับกับการ unbox แล้วก็มาบอกว่าของที่เราได้มาในอุปกรณ์เครื่องเขียนนี้เราได้อะไรมาบ้างนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากดูว่าโต๊ะเครื่องเขียนเราเป็นยังไงในคลิปหน้าก็ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะครับเผื่อเรามีเวลาว่างเราอาจจะทำคลิปโต๊ะเครื่องเขียนเราให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายนะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนก็อย่างที่เราบอกนะใครอยากได้เครื่องเขียนราคาถูกก็ไปหาดูที่ร้าน10 บาทได้เลยนะครับแล้วก็ของต่างๆเราสามารถสั่งได้จากทาง Shopee ได้เลยนะครับตามร้านที่เจมได้แปะไว้ให้ดูนะคะบ๊ายบายนะไว้เจอกันนะ